อุลตร้าแมนขี้ยังไง เฮ้ยมึงสิ้นคิดมากเลยมึงไม่มีอะไรทำแล้วใช่ไหมเนี่ยตอบเลยว่าใช่ครับที่จริงไม่ใช่แค่เรื่องขี้เป็นเรื่องแรกของเราครับยังมีอุลตร้าแมนมีเซ็กกันยังไงหรืออุลตร้าแมนกินข้าวได้หรือเปล่าอย่าลืมกดปุ่มตัวไอด้านขวาตรงหน้าจอท่านผู้ชมไปดูได้เลยครับ เรามาเข้าเรื่องกันต่อครับอย่างที่เราทราบกันครับว่าอุลตร้าแมนนั้นได้รับพลังแห่งแสงเข้าร่างกายร่างกายก็จะรู้สึกอิ่มอ้วนท้วมสมบูรณ์และนี่คือข้างในกระเพาะร่างกายของอุลตร้าแมนครับ เห็นได้ว่ายังมีส่วนกระเพาะอาหารลำไส้กล้ามเนื้อยังเป็นส่วนที่คล้ายกับมนุษย์อยู่ครับแต่ว่าโครงสร้างผิวหนังหรือมวลกระดูกที่ใหญ่ขึ้นหล่อเสริมด้วยเหล็กอีกต่างหากและปัญหาสำคัญคือว่าพออุลตร้าแมนรับแสงเข้ามากๆเนี่ยและอุลตร้าแมนจะขับถ่ายออกมายังไงครับเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ครับสำหรับสิ่งมีชีวิตทั่วไปครับยกตัวอย่างง่ายๆครับในซีรีส์ก็พวกสัตว์ประหลาดศัตรูของอุลตร้าแมนนี่แหละครับขนาดกินอะไรเข้าไปแล้วก็ต้องมีการขับถ่ายออกมาเพื่อทำการระบายของเสียออกจากร่างกายและอุลตร้าแมนจะไม่เหลืออะไรครับถ้ากินแสงอะไรไปมากๆร่างกายก็จะอ้วนแบบนี้หรือเปล่านะ <laughs> ถ้าไม่อยากเป็นแบบนี้ก็ต้องมีการขับถ่ายครับแต่ว่าการขับถ่ายของอุลตร้าแมนเนี่ยมันยังไงกันแน่ครับเดี๋ยวพวกเรามาวิเคราะห์หาคำตอบไปด้วยกันในคลิปนี้เลยครับ 1 กับร่างมนุษย์และไปขี้แน่นอนว่าร่างมนุษย์ของอุลตร้าแมนนั้นก็ต้องปรับตัวตามสภาพเดียวกับมนุษย์ทั่วไปครับมีการกินและมีการเข้าห้องน้ำเหมือนกับคนทั่วไปเลยครับเพื่อไม่ให้ชาวบ้านเขาจับได้ว่าเราเป็นอุลตร้าแมน 2. ขี้เป็นพลังงานรูปแบบแสงอุลตร้าแมนถ้าสังเกตอุลตร้าแมนจะมีการปล่อยแสงท่าไม้ตายครับแล้วก็จะสงสัยว่าเอ๊ะนี่มันเป็นการขับถ่ายอย่างหนึ่งหรือเปล่าถ้าเปรียบก็คือปล่อยขี้ใส่สัตว์ประหลาดครับ <laughs> อันนี้ก็ฮาเกินไปหรือเปล่าครับ 3. ขี้ทั้งที่เป็นอุลตร้าแมนเลยความลับร่างกายอุลตร้าแมนที่ยังไม่เปิดเผยยังมีอยู่อีกมากมายครับถ้าเราสังเกตอุลตร้าแมนเอตอนที่สู้กับอาสตา <laughs> รูอะไรเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีรูอยู่ใต้หว่างขาอุลตร้าแมนเอครับเป้าขาดหรือเปล่าไม่แน่ใจครับรูนี่อาจจะเป็นรูขี้รูเยี่ยวก็เป็นได้ครับ <laughs> เขาอาจจะหาที่รับตาคนและไปขี้ก็ได้ครับอย่างสุดท้ายครับ 4 อุลตร้าแมนเขาไม่ขี้เลยอ้าวพี่มันยังไงกันแน่ก็เพราะว่าร่างกายอุลตร้าแมนนั้นเหนือกว่าคนปกติทั่วไปครับและมีวิธีการขับถ่ายในรูปแบบอื่นครับอย่างเช่นการขับถ่ายด้วยท่วงท่าการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดอันนี้เข้าท่าครับแต่ว่าสายวิทยาศาสตร์จะทำยังไงอะพี่ง่ายเลยครับการใช้ความคิดใช้หมองนั่งมาทีนี่แหละครับก็เหมือนเป็นการขับถ่ายไปในตัวแล้วแหละครับและเพื่อนๆเลยครับคิดว่าเหตุผลไหนมันน่าจะใช่ครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยบอกว่าให้พี่มันต้องมีวิธีนี้ด้วยวิธีนั้นด้วยอย่าลืมเม้นมาใต้คลิปได้เลยนะครับและต้องขออภัยครับสำหรับคนที่กำลังกินข้าวอยู่ครับพูดขี้เยอะเหลือเกินคลิปนี้ <laughs> ขี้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 อย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ครับถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบ5คนเมื่อไหร่เนี่ยเราเนี่ยจะให้คุณแจ๊ดเนี่ยเอาปากไปรองขี้อุลตร้าแมน อ้อย